หลายคนสงสัยว่าความชื้นในอากาศส่งผลต่อผื่นภูมิแพ้และสิวอักเสบอย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ ในหน้าฝนหรือในวันที่มีอากาศอบอ้าวทำให้ความชื้นในอากาศสูงมากขึ้นค่ะ ส่งผลต่อการระบายเหงื่อและไขมันใต้ผิวหนังออกมาได้ยากมากขึ้นทำให้รูขุมขนอุดตัน และทำให้เกิดสิวอักเสบได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับคนที่แต่งหน้าหนักๆ หรือการใส่แมสเองก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นการทำให้เกิดสิวอักเสบได้ง่ายขึ้นค่ะ และนอกจากนี้เองความชื้นก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เชื้อราแบคทีเรียไรฝุ่นนะคะเจริญเติบโตได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นผู้ที่มีผิวอักเสบหรือแพ้ง่ายอยู่เดิม ก็จะเกิดภูมิแพ้ผิวหนัง ผื่นแดง ผิวลอก ผื่นคันได้มากขึ้นค่ะ และในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ ควรดูแลสุขภาพผิวตัวเอง โดยการรักษาความสะอาด แล้วก็หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองค่ะ และถ้าหากมีอาการระคายเคืองของผิวอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ให้มาพบแพทย์เพื่อประเมินการรักษาอีกทีนึงนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก APEX นะคะ